สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเกดกวางเสงนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ แล้ววันนี้คลิปนี้นะคะพี่ๆขาใครที่กำลังมองหารถอีโคคาร์นะคะ ไปใช้งานในงบราคาประหยัด วันนี้นะคะ เกดมีโปรโมชั่นส่งท้ายปีทำส่วนลดโปรโมชั่นอยู่ที่ สองหมื่น บาทกันเลยค่ะสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะ เกดอยู่กับเจ้าตัวรถเข้าใหม่ค่ะ เป็นตัว Mirage นะคะ เป็นตัว GLX ปี สองพันสิบแปด เลยนะ ราคาหน้าป้าย สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาท วันนี้คลิปวิดีโอนี้เหลือแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถ พี่ๆท่านใดนะคะกำลังมองหารถไปใช้งานอยู่นะลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตนะคะ ที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 ค่ะ ทาง ไลน์ แอด Official จะเป็น แอท ไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้ารถเข้าใหม่คันนี้นะคะ คันนี้ได้เป็นตัวสีขาวมุกด้วยนะ เป็นตัว GLX ปี สองพันสิบแปด กันเลยค่ะ รถสวยสภาพดี คันนี้รถเข้าใหม่เพิ่งล้างเสร็จคร่าวๆ ยังไม่มีการเก็บรายละเอียดใดๆเลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบเกียร์ระบบเบรกต่างๆเนี่ยทีมช่างของเรามีการตรวจเช็คให้แล้วนะ เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลย เครื่องยนต์ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร ใช้เชื้อเพลิงนะคะ เป็นตัวเบนซินล้วนๆเลยนะคะ ลูกค้าขาไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาก่อนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คานด้านหน้าหรือว่าแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆโรงงาน แล้วฝากระโปรงฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถยนต์นะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆค่ะ ล้อคันนี้มีการลงล้อแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยเป็นตัวล้อแม็ก two-tone นะหน้าปัดเงาขอบ สิบห้า ในส่วนของตัวภายในคันนี้จะได้เป็นตัวภายในโทนสีดำค่ะ ได้เป็นตัวเบาะเดิมๆจากโรงงานเลยได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะ ลายกำมะหยี่ลายกราฟิกกันแบบนี้ค่ะหัวน็อตด้านข้างประตูต่างๆคันนี้ก็ไม่มีการไขใดๆเช่นเดียวกัน ไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกนะคะรอยเม็ดอาร์คทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงานยางขอบประตูไม่มีอาการเสื่อมสภาพเช่นเดียวกันค่ะ และในส่วนของตัวภายในคันนี้ระบบ safety ดีนะ มีแอร์แบ็กให้คู่หน้าเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กิโลค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องเล่นได้เป็นตัวเครื่องเล่นบล็อกเดิมโรงงานของตัวมิตซูเลยนะคะ เป็นตัวจอ touch screen เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้ค่ะ ระบบเกียร์ได้เป็นตัวเกียร์ระบบออโต้ดีไซน์เป็นขั้นบันไดแบบนี้สำหรับตัวพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction นะ ใช้ในการควบคุมเครื่องเล่นได้ค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงจากตัวพวงมาลัยได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ มีระบบไฟฟ้าให้รอบคัน วันนี้นะคะ Mirage นะราคาโปรโมชั่นส่งท้ายปีเกตทำส่วนลดอยู่ที่ สองหมื่น บาท เหลือแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจากราคาหน้าป้าย สองสามแปด นะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะ ตาม contact ด้านล่างตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะป่ะเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันบ้างดีกว่าค่ะพี่ๆค่ะสำหรับตัวด้านหลังคันนี้นะคะ จะได้เป็นตัวแบบ ห้า ประตูแฮชแบ็กห้าประตูเนาะก็จะมีพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระเยอะเหมือนกันนะอีโคคาร์คันนี้เป็นตัวรถเก๋งแบบอเนกประสงค์ได้เลย และในส่วนตัวเบาะแถวสองก็สามารถพับได้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะคันนี้เนี่ยการันตีเลยได้โครงสร้างเดิมนะคะ หัวน็อตไม่ไขหัวน็อตไม่ขยับแบบรอบคันรอยเม็ดอาร์คด้านท้ายก็เดิมๆจากโรงงานค่ะ ในส่วนของตัวด้านฝั่งขวามือของคนขับนะคะพี่ขาจะมีการติดตั้งพวกสติกเกอร์บอกลมยาง ตรงนี้ไม่มีละอองสีพ่นทับแต่อย่างใดค่ะไล่ขึ้นไปด้านบนนะคะยางขอบประตูหรือว่ารอยแม็กอาร์ทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงานนะคันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคันกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะสี่บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มีระบบ central lock ให้ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็สามารถปรับมุมมองเป็นแบบไฟฟ้าได้พับเก็บไฟฟ้าได้มีไฟเลี้ยวในตัวให้แบบนี้ค่ะใครสนใจเจ้า Mirage คันนี้นะคะ เก็บให้ราคาดีราคาโปรโมชั่นส่งท้ายปีนะจากสองสามแปดเหลือแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 นะคะ ทาง ไลน์ แอด Official จะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ พี่ๆขาอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเสียงค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ